เขาอาจจะเป็นคนที่ดูประหลาดอยู่พอสมควร แต่ภายใต้ความประหลาดนั่นนะครับ เขาแค่ต้องการเป็นผู้ชนะครับ และถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตำนานของการ F1 เป็นแชมป์โลกที่ถูกพูดถึงในแง่ของความพูดน้อยต่อยหนักครับ สงบเยือกเย็น นิ่งเหลือเกิน ตามฉายาของเขาครับไอซ์แมน คิมี่ ไรโคเนนครับ
WonderWheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็ว เล่าเรื่องโดยจิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ WonderWheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็วนะครับ เรื่องราวในวงการมอเตอร์สปอร์ตครับ มีหลากเรื่องแล้วก็หลากหลายมุมมองครับ หลากหลายมิติ ซึ่งหยิบจับเอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ย บางครั้งก็มีแรงบันดาลใจที่ดีได้นะครับ วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคิมี่ ไรโคเนนครับ ยอดนักขับชาวฟินแลนด์ที่เพิ่งอำลาวงการไปนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ บนวัย 41 ปี ไรโคเนนถือว่าเป็นหนึ่งในแชมป์โลกครับแต่ว่าเป็นแชมป์โลกที่ถูกพูดถึงในแง่ของความพูดน้อยต่อยหนักครับ ตามฉายาของเขาครับไอซ์แมน สงบเยือกเย็น นิ่งเหลือเกิน ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็อาจทำให้บรรยากาศในการทำงานกับเพื่อนร่วมทีม หรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันดูอึดอัดครับ แต่สิ่งที่ไม่น่าสนใจก็คือไรโคเนนทำยังไงครับทำให้บุคลิกของตัวเองเนี่ยนะฮะไม่เป็นปัญหา แล้วก็สามารถไปถึงผลลัพธ์ที่เขาวางเป้าหมายเอาไว้ได้ ติดตามชีวิตของเขาไปพร้อมๆกันครับไอซ์แมน คิมี่ ไรโคเนนครับ ผมเริ่มที่ประเทศฟินแลนด์ครับ แน่นอนครับ เป็นหนึ่งในประเทศที่ รัฐสวัสดิการที่ดีนะฮะ พื้นฐานโครงสร้างสังคมที่ดีนะครับ แล้วก็ในวงการมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยนะฮะ ฟินแลนด์เริ่มโด่งดังมาในยุค 1960 ครับ เราได้เห็นนักขับชื่อดังอย่างราโน อัลโตเนนครับ และติโม มาคิเนน สองคนนี้ครับกลายเป็น ตำนานแห่งวงการกีฬาแรลลี่ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆครับที่ทำให้เด็กๆในฟินแลนด์นั้นมีไอดอลในเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตเกิดขึ้น นอกจากตัวบุคคลแล้วนะครับ ฟินแลนด์เนี่ยนะครับยังเป็นประเทศที่มีโครงข่ายถนนโยงใยทั่วประเทศยาวรวมกันนะฮะราวๆ 454,000 กิโลเมตรครับ แต่ว่าในจำนวนนี้ครับเป็นทางหลวงเส้นใหญ่นะครับเพียง 78,000 กิโลเมตร แล้วก็เป็นถนนชุมชนท้องถิ่นราวๆ 26,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับนั่นเท่ากับว่าที่เหลือเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มันก็จะเป็นถนนส่วนบุคคลถนนที่เป็นสภาพดินแดงลุกรัง หรือตัดผ่านป่าเขาลำเนาไพรของประเทศ ซึ่งมีจำนวนรวมๆกันเนี่ย 350,000 กิโลเมตรนะ และยิ่งไปกว่านั้นครับ ในฤดูหนาวนะฮะอันยาวนานเนี่ยก็จะมีหิมะตกลงมาเรื่อยๆ จึงทำให้ถนนหนทางครับเต็มไปด้วยความยากลำบาก ไล่เรียงมาตรงนี้นะฮะพอเห็นเหตุผลไหมครับด้วยความที่ มีสภาพถนนที่ ขับขี่ยากครับมันจึงเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วครับที่ต้องปรับตัว เมื่อคุณมีถนนที่ขับยากคนขับก็ต้องมีฝีมือที่เก่งขึ้นนะฮะนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของตัวคิมี่ไรโคเนนเพราะเจ้าตัวเคยบอกว่า ต้นเหตุของฝีมือการขับรถของเขานะครับ มันก็เกิดจากการพยายามปรับตัวกับถนนหนทางในฟินแลนด์นี่แหละนะครับเขาเคยพูดบอกว่าถ้าอยากมีชีวิตรอดในฟินแลนด์ครับ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีเลยคือต้องมีฝีมือในการขับรถเพราะถนนที่นี่เนี่ยไม่เพียงแต่ขรุขระเท่านั้นครับแต่มันยังลื่นเอามากๆด้วยเพราะฉะนั้นฝีมือต้องมีครับอย่างที่บอกครับว่าฟินแลนด์เนี่ยนะฮะเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะพร้อมสรรพในเรื่องของโครงสร้างสังคมนะฮะ พื้นฐานการใช้ชีวิตดีมากครับในแต่ละครอบครัวเนี่ยมักจะมีบ้านพักตากอากาศ เอาไว้ไป ท่องเที่ยวในช่วงซัมเมอร์ฤดูร้อนอะไรประมาณนั้นครับซึ่งก็เป็นช่วงเวลาตรงนั้นแหละครับที่คิมี่ ไรโคเนนใช้เวลาฝึกซ้อมขับรถตั้งแต่อายุ10ขวบนะครับเริ่มขับโกคาร์ทก่อนแล้วเก่งขนาดที่แบบว่า ชนะเด็กในรุ่นเดียวกันแบบ ขาดลอยครับ แล้วก็ใช้เวลาขับแข่งขันภายในประเทศเนี่ยถึงตอนอายุ15เท่านั้นครับเขาก็ได้เป็นตัวแทนของฟินแลนด์ไปแข่งโกคาร์ทระดับโลกที่โมนาโก มันเป็นการบ่งบอกจุดหนึ่งครับว่าไรโคเนนนั้นเอาจริงเอาจังกับการเป็นนักขับอย่างมากครับ ไม่ใช่แค่การขับเพื่อความเร็วอย่างเดียวนะครับแต่ยังสนใจในเรื่องของการทำงานของเครื่องยนต์เทคโนโลยีต่างๆเรียกได้ว่า อะไรก็ตามแต่ครับที่มันจะสามารถทำให้เขายกระดับกลายเป็นนักขับที่ดีขึ้นได้ไรโคเนนพร้อมเปิดรับหมดไอดอลของเขาคือเจมส์ฮันต์ครับแชมป์โลก F1 ปี 1976 ชาวอังกฤษซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบสุดขอบไม่สนใจโลกมากนักบางทีนี่อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลครับที่เราได้เห็นวีรกรรมอันน่าสนใจแล้วกันครับของคิมี่ไรโคเนนย้อนกลับไปที่โมนาโกครับตอนนี้เขาไปแข่งโกคาร์ทการแข่งขันครั้งนั้นครับพวงมาลัยของเขาหักนะครับแล้วก็ชนเข้ากับรั้วตั้งแต่แข่งรอบแรกแล้วทีมงานของคิมี่ก็ เริ่มเตรียมตัวครับคงไปไม่รอดแล้วเพราะว่าแค่รอบแรกก็ตูมเลยนะฮะ แต่ปรากฏว่าคิมี่ไม่ยอมครับชูพวงมาลัยให้ดู เฮ้ยว่า มันพังนะอะไรประมาณนั้นแต่จะไม่ยอมออกจากการแข่งขันครับให้ทางทีมงานนั้นเตรียมพวงมาลัยใหม่ด่วนเลยเดี๋ยวเขาจะเข้าไปเปลี่ยนและปรากฏว่าในรอบที่เหลือครับคิมี่แบบใส่เต็มดอกเลยครับไม่พูดกับใครสักคำตั้งสมาธิกับการแข่งขันอย่างเดียว จากอยู่อันดับบ๊วยนะครับก็ค่อยๆไต่ขึ้นมา จนมาจบที่อันดับ3ถือเป็นการแข่งขันที่เปลี่ยนชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้ครับเพราะการทำความเร็วในการไล่ตามคนอื่นๆนะครับถูกจับตามองจากบรรดา ทีมงานของรถแข่งรุ่นใหญ่ต่างๆที่มาดูการแข่งขันครั้งนี้เพื่อหาดาวรุ่งฝีมือดีเอาไปร่วมทีมหนึ่งในนั้นคือปีเตอร์ซาวเบอร์ครับเจ้าของทีมฟอร์มูล่าวันที่ชื่อว่าซาวเบอร์นั่นแหละครับแล้วคิมิไรโคเนนก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ จากโกคาร์ทก็มาจับเป็นรถล้อเปิดอย่างฟอร์มูล่าฟอร์ดกับฟอร์มูล่าเรโนครับในปี 1999 และ 2000 ผลงานของเขาคว้าแชมป์ฟอร์มูล่าเรโน UK Winter ครับในปี 1999 รวมถึง Formula Renault UK ปี 2000 ครับ สองรายการนั่นแหละครับ มันเลยทำให้ปีเตอร์ซอเบอร์นั้นต้องขยับตัวละ หลังจากที่จับตามองมาตั้งแต่แข่งโกคาร์ทที่โมนาโก ก็เลยเรียกคิมิไรโคเนนเข้ามาทดสอบครับ โดยวางกำหนดไว้ 3 วันครับ ซึ่งในวัยแค่ 20 ปีครับคิมิสร้างความประทับใจให้กับซอเบอร์อย่างมาก หลังจากนั้นก็มีการประชุมด่วนเลยครับ แล้วปีเตอร์ซอเบอร์ก็บอกทีมงานบอกว่า การทดสอบนี้ต้องเก็บเป็นความลับ เพราะเขากลัวว่าข่าวของคิมิไรโคเนนเนี่ยจะหลุดไปถึงทีมอื่นๆ แล้วก็มีการทุ่มเงิน ซื้อตัวตัดหน้าไป ภารกิจนี้ครับถูกเรียกในชื่อโค้ดลับว่า Eskimo Project เซกิโอลินแรนครับหนึ่งในทีมช่างของซอเบอร์เนี่ยเล่าถึงความประทับใจในวันทดสอบของคิมิไรโคเนนลินแลนบอกว่ายังจำภาพได้ดีครับ ในช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยนะฮะมันเป็นช่วงที่ไอร์ตันเซนนาเพิ่งเสียชีวิตไป นี่คือตำนานแห่ง F1 เลยนะครับ และรินแลนก็บอกว่า พอเห็นคิมิไรโคเนนขับนะครับภาพของเซนนาก็ผุดขึ้นมา เขาบอกว่าถ้าไม่โกหกตัวเองครับ เขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวไรโคเนนที่จะก้าวไปอยู่ในจุดเดียวของไอร์ตันเซนนาได้ เขาขับรอบทดสอบครั้งแรกเสร็จไม่ทันไร ก็กระโดดขึ้นรถอีกครั้งหนึ่งเพื่อทดสอบอีกรอบหนึ่ง ด้วยการเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์ต่างๆ ตามสิ่งที่เขาสัมผัสมาจากรอบแรก ทีมช่างก็พยายามบอกครับว่าเฮ้ยวงการ F1 เขาไม่ทำกันแบบนี้นะ จะมาเปลี่ยนอะไรง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ แต่คิมิก็ยืนกรานครับบอกว่าต้องเปลี่ยน และเขาก็ขอทดลองอีกรอบ ปรากฏว่าผลงานดีขึ้นครับ เร็วขึ้น 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และการทดสอบก็ไม่ต้องรอถึง 3 วันครับ อย่างที่กำหนดเอาไว้ ทุกอย่างคำตอบเป็นเอกฉันท์ครับ คิมี่ไรโคเนนกลายเป็นสมาชิกใหม่ของซาวเบอร์ท่ามกลาง คำวิพากษ์วิจารณ์ครับ จากผู้สันกรณี เพราะว่าเด็กคนนี้ยังไม่มีประสบการณ์เลยครับ แล้วก็แข่งขันในรถล้อเปิดเนี่ย เพียงแค่ 23 สนามเท่านั้น แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าการทดสอบในตัวของคิมี่ไรโคเนนสำหรับทีมซาวเบอร์เนี่ย มันถูกปิดเป็นความลับ เพราะฉะนั้นคนในวงนอกเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักไรโคเนนมากเท่ากับทีมซาวเบอร์ครับ แล้วเขาก็เปิดตัวในการแข่งขันครั้งแรกครับ ปี 2001 ที่ประเทศออสเตรเลีย แค่สนามแรกก็แจ้งเกิดเลยครับ เก็บแต้มสะสมได้ทันทีครับ จากการเข้าเส้นชัยอันดับ 6 ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยจะมีการมอบคะแนนให้กับ 6 อันดับแรกเท่านั้นนะครับในแต่ละสนาม แต่ว่ายุคปัจจุบันเนี่ยเป็น 10 อันดับแล้ว แล้วก็จบปีแรกกับซาเบอร์เนี่ยพาทีมไปจบที่อันดับ 4 ในคะแนนสะสมประเภททีมด้วยครับ ซึ่งเป็นอันดับที่ดีที่สุดของซาเบอร์เลยครับ และแน่นอนครับ เมื่อผลงานมันโดดเด่นขนาดนั้น ดูเหมือนว่าเขาจะโด่งดังเกินกว่าทีมของเขาแล้วครับ หลังจากขับให้ซาเบอร์เป็นแค่ปีเดียวครับ คิมิโรเฮเนนก็รับข้อเสนอจากแมคลาเรนในปี 2002 ครับ จากนั้น ทุกอย่างมันก็เฉิดฉายขึ้นมาครับไรโคเนนมีศักยภาพที่สามารถเก่งขึ้นอีกพัฒนาขึ้นอีก ยิ่งมาอยู่กับทีมใหญ่อย่างแมคลาเรนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นทีมที่มีความก้าวหน้าในหลาย ๆ ด้าน ผลงานของคิมี่ก็ จึงไปได้ไกลกว่าเดิม จนได้รับฉายาว่าไอซ์แมนครับ จากรอนเดนิสซึ่งเป็นบอสใหญ่ของแมคลาเรนนั่นแหละครับ เหตุผลก็คือเขาเป็นนักขับที่ มีบุคลิกเยือกเย็นครับตัดสินใจได้อย่างยอดเยี่ยมถูกที่ถูกเวลาเสมอปี 2003 ครับคว้าแชมป์ F1 ครั้งแรกในการแข่งขันที่มาเลเซียจากนั้นเรื่องราวความยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้นหลายอย่างครับ เขากลายเป็นนักขับชื่อดังและไม่ใช่นักขับโนเนมอีกต่อไป ปี 2007 ครับยอดทีมแห่งยุคอย่าง Ferrari ก็ดึงตัวเขาไปร่วมทีมและถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คิมี่ ไรโคเนนนั้นประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตครับ คว้าแชมป์โลก F1 ได้ในปีดังกล่าว โดยการเฉือนเอาชนะเฟร์นันโด อลอนโซ แชมป์เก่า2สมัยนะฮะเมื่อปี 2005 และ 2006 รวมถึงลุยส์ แฮมิลตันด้วยครับ rookie ในปีนั้นซึ่งต่อมาแฮมิลตันกลายเป็นแชมป์โลก7สมัยนะฮะ การเติบโตในแต่ละปีของคิมี่ครับคือการเอาใจใส่ในการทำงานหนึ่งในสิ่งที่ผู้ร่วมงานของเขาพูดตรงกันก็คือคิมี่เป็นคนพูดน้อยมากครับสิ่งที่เขาทำก็คือแค่คำนึงถึงผลลัพธ์เอาเป้าหมายเป็นที่ตั้งแล้วก็เป็นคนบ้างานมากครับ เขาเก็บวิธีการต่างๆในการฝึกซ้อมในแต่ละวันนะฮะกลับมาเรียนรู้ทบทวนพัฒนาอย่างจริงจังเขาอาจจะไม่ใช่เพื่อนร่วมงานที่ friendly เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้ามองในแง่ของคนทำงานที่ตั้งเป้าหมายไว้สูงสุดและพยายามทุกทางครับ เพื่อไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ คิมี่ ไรโคเนนคือตัวอย่างที่ดีมากครับ เป็นคนที่ตั้งมาตรฐานไว้สูงมากและก็พร้อมที่จะยกระดับทั้งทีมเนี่ยไปด้วยกันครับส่วนตอนที่อยู่นอกการแข่งขันเขาก็จะคุยแต่เรื่องสำคัญสำคัญครับ เช่นเรื่องของเครื่องยนต์การปรับแต่งต่างๆแทบจะไม่หยุดพักเลยครับ หรือแม้กระทั่งในวันที่มีเวลาว่างครับ ก็มักจะไปที่ track คู่แข่งเพื่อดูวิธีการขับของคนอื่นๆครับ จดจำเรียนรู้ เมื่อดูเสร็จก็จะกลับมาที่โต๊ะประชุมแล้วก็พูดคุยกับทีมช่าง นั่นคือวิธีการทำงานที่ทุกคนยกย่องในตัวเขาครับ แจ็คกี้ เอ็คเลิร์ตนะครับคนนี้เป็นอดีตวิศวกรของซาวเบอร์ครับบอกว่า เอาจริงนะฮะทำงานด้วยกันมาเนี่ยไม่เคย รู้เลยครับว่าชีวิตส่วนตัวของคิมี่ ไรโคเนนเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะทุกวันเนี่ยนะฮะสิ่งที่เขาพูดก็คือเบรกเป็นยังไงเข้าโค้งแบบไหนดีกลางโค้งทำยังไงดีออกโค้งยังไงดี โค้งนี้มันมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงเขาโฟกัสไปที่งานอย่างเดียวเลยครับแล้วคิดว่าจะทำยังไงก็ได้ให้เวลามันดีขึ้นแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลพูดคุยแม้แต่ในช่วงพักนะฮะก็ยังไปดูคู่แข่งคนอื่นคิมี่เป็นคนที่เงียบมากครับพูดน้อยมากจนบางครั้งคุณอาจจะต้องแปลกใจ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาอ้าปากพูดแล้วก็ทุกคนต้องฟังเขาครับเพราะเขาจะพูดง่ายๆสั้นๆกระชับแต่ได้ใจความ และเป็นความจริงที่มีประโยชน์ทั้งทีมครับ และเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่วันแรกที่เริ่มขับรถนะฮะ นอกจากฝีมือที่เก่งกาจแล้วครับแต่การที่จะถูกเป็นที่จดจำกับแฟนๆเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีจุดขายซึ่งคิมี่ ไรโคเนนมีทั้งสองแบบอย่างที่ไม่เหมือนใครครับจุดขายของเขาก็คือตัวตนครับ อัตลักษณ์ที่มันไม่เหมือนใครเนี่ยแหละครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของการแข่งขันการสื่อสารกับทีมงานในสถานการณ์ต่างๆ ความจริงจังของตัวเขา มันเลยมักจะมีวรรคทองครับ ที่เป็นคำพูดเป็นโขดคำพูดที่ เท่ๆแล้วก็กินใจเหลือเกินครั้งหนึ่งครับ ปี 2012 การแข่งขันที่อาบูดาบีครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครั้งนั้นครับคิมี่ยังอยู่ในสังกัดของทีมโลตัสช่วงดังกล่าวเนี่ยเขาเป็นผู้นำอยู่นะฮะแต่ว่าถูก คู่แข่งคนอื่นเนี่ยกำลังไล่ตามมา หนึ่งนั้นก็คือเฟร์นันโด อลอนโซครับ ซึ่งอยู่กับทีมเฟอร์รารี่ ระหว่างนั้นครับทีมวิศวกรก็ได้ส่งคำแนะนำต่างๆผ่านสัญญาณเสียงครับแต่สิ่งที่คิมี่ ไรโคเนนตอบกลับก็คือ just leave me alone I know what to do อย่ามายุ่งกับผมนะ ผมรู้ว่าต้องทำอะไรและหลังจากนั้นเขาก็เป็นผู้ชนะตามที่ตัวเองพูดไว้ครับ หรือยังมีพฤติกรรมที่มันดูแบบไม่ค่อยสนโลกเท่าไหร่ครับแบบว่าก็ฉันจะทำแบบนี้ใครจะทำใหม่ ก็มีอีกหลายช็อตครับที่น่าสนใจ เรียกเสียงฮือฮาได้ตลอด อย่างในตอนแข่งขันที่โมนาโกครับปี 2006 รถพังต้องออกจากการแข่งขัน เจ้าตัวก็ยังอยู่ในชุดแข่งนะฮะแต่ก็ตรงดิ่งไปขึ้นเรือยอชครับของตัวเองแล้วก็ลงแช่ในอ่างจากุซซี่ทันที ดื้อๆนะฮะ หรือในการแข่งขันที่มาเลเซียครับปี 2009 ฝนตกหนักมากจนต้องหยุดการแข่งขันชั่วคราวแต่ภาพตัดไปที่คิมี่ ไรโคเนน ก็ยืนกินไอศครีมแบบสบายใจเฉิบซะอย่างนั้น มันเป็นภาพจำครับแม้แต่ตัวของเขาเองนะครับคิมี่ ไรโคเนนก็ยังยอมรับเขาว่า เขาอาจจะเป็นคนที่ดูประหลาดอยู่พอสมควร แต่ภายใต้ความประหลาดนั่นนะครับเขาแค่ต้องการเป็นผู้ชนะครับ ซึ่งจากการเงียบและพูดในสิ่งที่ควรพูดในเวลาที่มันเหมาะสมและลงมือทำมากกว่าการ PR โฆษณานั่นคือวิธีการที่เขาเลือกใช้ครับและเขาจะไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้ให้ได้ถ้าหากเจอคำถามว่าผมเป็นคนยังไงเป็นคนดีหรือเปล่า คิมี่บอกว่ามันคงขึ้นอยู่กับว่าคุณถามใครครับ ถ้าถามผม ผมไม่เคยมีปัญหากับการทำงานของตัวเองเลยครับและนั่นสำคัญที่สุด และผมก็ไม่สนว่าคนอื่นจะคิดยังไงหรือทำอะไรด้วย หากคุณถามคนอื่นๆอีก100 คน พวกเขาก็อาจจะบอกว่าผมเป็นตัวประหลาดก็ได้ ซึ่งผมก็ไม่สามารถจะอธิบายได้ครับว่าเพราะอะไร ผมแค่เป็นคนที่รักในความสมบูรณ์แบบครับ perfectionist มาก แต่ก็มีแง่มุมในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วย ถ้าเลือกได้ ผมก็ไม่อยากเป็นคนที่มีชื่อเสียงอะไรหรอกครับเพราะมันทำให้ผมต้องมาเนี่ยคอยมาตอบคำถามอะไรก็ไม่รู้มากมายสิ่งที่ผมต้องการก็คือแค่อยากขับรถไปเรื่อย และคว้าชัยชนะให้ได้ก็พอแล้วแม้ว่าการเป็นนักกีฬาระดับโลกนะครับไม่ว่าชนิดใดก็ตามแต่ สิ่งสำคัญคือการต้องอุทิศตนเป็นบุคคลสาธารณะครับ รักษาภาพลักษณ์คอยทำตัวให้เพื่อนร่วมงานสามารถทำงานด้วยได้ง่ายแต่สำหรับไรโคเนนแล้วเขาเชื่อเสมอครับว่าทุกคนมีเส้นทางที่แตกต่างกันไป มีความถนัดไม่เหมือนกันดังนั้นเขาจึงยืนกรานครับว่าจะต้องเป็นตัวของตัวเอง โดยเสมอมา เพราะเขาเชื่อว่าที่สุดแล้วครับการหวังไปถึงแชมป์หรือเป้าหมายนะฮะ มันคือสิ่งที่ทุกคนฝันอยู่แล้วครับ แต่วิธีการที่จะไปถึงตรงจุดนั้นได้เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เลือกครับ ว่าจะเลือกใช้วิธีไหนแบบไหนซึ่งต้องเป็นในแบบของตัวเองเท่านั้นเขาย้ำเสมอครับว่าไม่เคยเข้าใจครับที่เวลายินบางคนบอกว่า ผมอยากเป็นแบบคนนั้นครับผมอยากเป็นแบบคนนี้ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางสิ่งมันก็ไม่ได้เหมาะกับชีวิตหรือว่าตัวตนของคุณเลยครับโอเคครับเขาอาจจะมีไอดอลที่ชื่นชอบเป็นแรงบันดาลใจตอนเด็กๆแต่สิ่งที่ไม่เคยมองข้ามเลยคือ การเป็นตัวเองเสมอครับพยายามจะไม่เป็นเหมือนใครครูที่ดีที่สุดคือประสบการณ์ และผมก็เรียนรู้จากจุดนั้น สิ่งใดเหมาะกับตัวเองสิ่งใดที่ไม่เหมาะ และสิ่งใดที่ทำแล้วมีความสุข แค่นั้นพอแล้วครับและการเป็นตัวของตัวเองแบบชัดเจนแบบนี้นะครับ มันเลยทำให้คิมี่ ไรโคเนนอาจจะไม่ได้ถูกนำเสนอในการเป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่ง มากเท่ากับคู่แข่งคนอื่นๆครับซึ่งเขาเองก็ไม่ค่อยสนใจในเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะฮะหรือเลยเถิดไปถึงเรื่องของสปอนเซอร์ ผู้สนับสนุนด้วยสิ่งที่เขาทำก็คือเขาค่อนข้างพิถีพิถันมากครับ กับการที่จะเลือกสักแบรนด์หนึ่งเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนของตัวเขา ถ้าเงื่อนไขไม่ตรงกันเป้าหมายไม่ตรงกัน คิมี่พร้อม say no ทันทีครับเพราะฉะนั้นแบรนด์ไหนที่อยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับคิมี่ ไรโคเนนนะต้องใช้เวลาในการพูดคุยเจรจานานพอสมควรครับ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความจริงใจให้ได้ครับและหนึ่งในแบรนด์ที่พิชิตใจคิมี่ ไรโคเนนได้นะครับก็คือสิงห์เนี่ยแหละครับ แต่คิมี่กับสิงห์มาร่วมจับมือกันได้อย่างไร เรื่องนี้นะครับคุณวรวุฒิ ภิรมย์ภักดีกรรมการและรองกรรมการผู้จัดการบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น เผยถึงจุดเริ่มต้นการร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์ในวงการความเร็วของเมืองไทยบอกว่าเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2014 เลยครับสิงห์ของเราเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนการแข่งขัน Ferrari Challenge อยู่แล้ว พอดีปีนั้นมีการแข่งขันรอบ World Final ที่ Yas Marina Circuit ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในช่วงใกล้เคียงกับการแข่งขัน F1 สนามสุดท้ายพอดี เราเลยมีโอกาสได้พบกับคิมมี่ที่ตอนนั้นมาแข่ง F1 ให้กับทีม Ferrari เป็นหนที่ 2 หลังจากนั้นไม่นานครับ ผมก็ได้รับอีเมลฉบับหนึ่งลงท้ายข้อความว่า Iceman ตอนแรกก็อึ้งๆนิดหน่อยครับว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่าแต่หลังจากนั้นก็มีการติดต่อกันเรื่อยมาครับจนที่สุดแล้วเราก็ตัดสินใจเลือกเขามาเป็น brand ambassador สิงห์ได้ประกาศจับมือเป็นพันธมิตรกับคิมี่ ไรโคเนนตั้งแต่ปี 2015 เริ่มจากการเป็นสปอนเซอร์ส่วนตัว ก่อนจะขยับขยายเพิ่มเติมสู่การเป็นสปอนเซอร์ของทีม F1 ที่คิมี่สังกัด ทั้ง Ferrari ระหว่างปี 2016 ถึง 2018 รวมถึง Alfa Romeo Racing ครับตั้งแต่ปี 2018 เป็นต้นมา แม้ว่าคิมี่จะประกาศเลิกแข่งขันหลังจบฤดูกาล 2021 ก็ยังคงเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมอยู่ใน F1 ฤดูกาล 2022 ด้วย แต่นอกจากการเป็นผู้สนับสนุนแล้ว ทั้งสิงห์และคิมี่ไรโคเนนยังได้จับมือกันในโครงการเพื่อสร้างนักแข่งรถสายเลือดใหม่ชาวไทย ที่มีชื่อว่าสิงห์คาร์ทคัพ by คิมี่ไรโคเนนทั้งสิงห์และไรโคเนนครับหาเป้าหมายที่ตรงกันได้ครับ นั่นคือเรื่องของการพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตในเมืองไทย การให้โอกาสเด็กๆ ได้เข้าใจถึงวิธี และการรับมือกับการเป็นนักแข่งระดับโลกให้ได้ ซึ่งจุดนี้ครับยังไม่เคยมีใครมาถ่ายทอดประสบการณ์ตรงให้กับเด็กๆไทยเลยครับ โดยเรื่องนี้นะครับคุณวรวุฒิพิรมภักดีนะครับก็เปิดเผยอย่างต่อเนื่องบอกว่า ในรอบไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับเราจะเห็นได้ว่ารายการแข่งขันรถระดับต่างๆ ทั้งระดับประเทศและนานาชาติมีมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่เราขาดก็คือนักแข่งสายเลือดใหม่ที่จะขึ้นมาแข่งขันเนี่ยแหละครับ ด้วยเหตุนี้เราจึงได้จัดโครงการสิงห์คาร์ทคัพ by คิมี่ไรโคเนนมาตั้งแต่ปี 2015 โดยเพิ่งจบการแข่งขันในปี 2021 มาหมาดๆและในปี 2022 จะเป็นการแข่งขันในปีที่ 7 และประเด็นหนึ่งที่ทางสิงห์ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในโครงการนี้ก็คือ การสร้างพื้นฐานที่ถูกต้องตั้งแต่เด็กทำให้หลักเกณฑ์ของเด็กที่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ ดูจะแตกต่างจากหลาย ๆ รายการ คือเปิดรับเฉพาะเด็กอายุระหว่าง 7-10 ปี ที่ไม่มีประสบการณ์ในการแข่งขันโกคาร์ทมาก่อนเท่านั้นครับ ส่วนเหตุผลนะครับ คุณวรวุฒิมองว่า ที่เราเปิดรับเฉพาะเด็กไม่มีประสบการณ์ในการแข่งขันโกคาร์ทมาก่อน ตรงนี้ผมมองว่าหากมีเรื่องความแตกต่างทางด้านนี้ มันจะไม่แฟร์กับคนที่ไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่ อีกประเด็นสำคัญคือ เราต้องการฝึกเด็กๆ ให้มีพื้นฐานที่ถูกต้อง เริ่มจาก 1 ไปเรื่อยๆ นี่คือช่วงอายุที่เหมาะสมที่สุดแล้วครับ นั่นคืออายุระหว่าง 7-10 ปี เด็กเกินไปก็ไม่ดี อายุมากไปก็อาจจะไม่ทันการครับ หากดูจาก 20 นักแข่งบนกริด F1 ณ ปัจจุบัน เชื่อว่าคงไม่มีใครที่มีประสบการณ์บนเวทีการแข่งขันรถที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมากไปกว่าคิมี่ไรโคเนนอีกแล้ว คำถามคือเหตุใดถึงทำให้เจ้าตัวยังอยู่ในเวทีการแข่งขันที่ว่ากันว่ากดดันมากที่สุดรายการหนึ่งของวงการกีฬามาได้เกือบ 20 ปี และเขาจะอยู่ตรงนี้ไปอีกนานแค่ไหน ตรงนี้นะครับ นักซิ่งเจ้าของฉายาไอซ์แมนบอกว่า ผมยังมีสัญญากับทีมต่อในปี 2020 ดังนั้นแน่นอนปีหน้าผมจะแข่ง F1 ต่อแน่ แต่พูดกันตามตรงเลยว่า อันที่จริงผมไม่ได้คิดถึงอนาคตในระยะ 2-3 ปีหลังจากนี้ หรือยาวกว่านี้สักเท่าไหร่ เพราะสิ่งที่ผมคิดถึงมันมากที่สุด คือจะทำอย่างไรให้การแข่งขันในครั้งต่อไปออกมาดีที่สุดต่างหาก และเมื่อพูดถึงสิ่งที่ทำอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนาน เรื่องราวจากประสบการณ์ของคิมี่ที่ถ่ายทอดมา ไม่เพียงแต่จะใช้กับตัวนักกีฬาได้เท่านั้น แต่ยังหมายรวมถึงผู้ปกครองด้วยเช่นกัน คิมี่เผยต่อนะครับบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการเป็นนักกีฬา คือความสุขที่ได้เล่นครับ ในวัยเด็กคุณพ่อคุณแม่ของผมไม่ได้บังคับ หรือว่ากดดันว่าจะต้องทำแบบนี้แบบนี้ให้ได้ เพราะลำพังการเป็นนักกีฬาเองก็กดดันมากพออยู่แล้ว ยิ่งมีความกดดันยิ่งมีความเครียดมากเท่าไหร่มันยิ่งทำให้การเล่นกีฬานั้นไม่สนุกอีกต่อไปแน่นอนครับการจะเป็นนักกีฬาที่ดีได้ทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องจริงจัง แต่อย่าให้ผลการแข่งขันมาทำลายความสัมพันธ์นอกสนามครับสำหรับวิธีการว่าจะพูดอย่างไรจะทำอย่างไรนั้นจริงๆแล้วมันมีหลายแบบซึ่งกับแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกันแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมค้นพบจากประสบการณ์ก็คือ ความสมบูรณ์แบบนั้นไม่มีจริงครับแต่คนเก่งจะพยายามเข้าใกล้มันให้ได้มากที่สุด และที่ผมอยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดก็คือ วันนี้เป็นอย่างไร พรุ่งนี้ขอแค่ให้ดีกว่าเดิม แค่นั้นครับ อาเขตรัชตะเปลวทอง หนึ่งในเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการสิงห์คาร์ทคัพชาเลนจ์ 2019 by คิมี่ ไรโคเน่นและคว้าอันดับ 2 ในสนาม 1 เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ยอมรับว่าสิ่งที่ไอดอลในกีฬาแข่งรถของเขากล่าวคือสิ่งที่ล้ำค่ามากๆรัชตะบอกว่าถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เข้าเป็นที่หนึ่งในครั้งนี้ แต่โอกาสในสนามหน้ายังมีครับ เพราะสิ่งสำคัญคือการชนะใจตัวเองแข่งขันอย่างมีความสุขเหมือนอย่างที่คิมี่สอนไว้ โกคาร์ทคือจุดเริ่มต้นชั้นยอดของการเป็นนักแข่งรถและพีคพัชรพลเข็มเพชร ผู้ชนะในสนามหนึ่งของโครงการก็เริ่มมองถึงเป้าหมายที่หลายคนบอกว่าเป็นความฝันอันสูงสุดแล้วเช่นกันพัชรพลบอกแบบนี้ครับอันที่จริงก็อย่างที่คิมี่ว่าไว้ครับอนาคตนั้นต้องไปทีละขั้นซึ่งผมก็อยากทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดแล้วค่อยๆขยับสู่ก้าวต่อไปจากโกคาร์ทสู่ฟอร์มูล่า 4 ฟอร์มูล่า 3 ฟอร์มูล่า 2 ซึ่งหากทุกอย่างมันสุกงอมเข้าที่ผมก็อยากไปให้ถึงฝั่งฝันกับการเป็นนักแข่งไทยคนต่อไปในเวทีอย่างฟอร์มูล่า 1 ให้ได้ครับ คิมี่กับสิงห์จึงได้อยู่คู่กันมาจนถึงทุกวันนี้ครับและแม้ว่าตัวเขาเองอาจจะไม่ใช่คนชอบเดินทางมากนักครับ แต่เขาก็ชื่นชอบในการมาที่เมืองไทยเสมอครับเพื่อจะถ่ายทอดสิ่งต่างๆประสบการณ์ของเขาเนี่ยให้กับเด็กไทยได้รับรู้ เขาอาจจะเงียบขรึมครับแต่เป็นคนที่มองเห็นภาพกว้างของหลายสิ่ง เขาเชื่อและรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรและแน่ใจว่าการมาเมืองไทยของเขาเนี่ยกับโครงการสิงห์คาร์ทขับ by คิมี่ ไรโคเน่นจะช่วยจุดประกายสำคัญครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและวงการมอเตอร์สปอร์ตในเมืองไทยครับ ความรับผิดชอบหน้าที่การแบ่งปันและการเป็นตัวตนของตัวเองครับคือหลักการที่เขายึดถือมาเสมอและคิมี่เป็นเช่นนั้น ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มจับพวงมาลัย จนถึงวันที่เขาอำลาสนาม F1 ผลงานโดยรวมทั้งหมดของเขานะครับลงแข่ง 353 ครั้งชนะ 21 ครั้ง Pole Position 18 ครั้งทำเวลาต่อรอบดีที่สุด 46 ครั้งการ retire บางทีอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาโล่งใจมากที่สุดครับ เพราะเขาจะได้กลับมาเป็นคิมี่ ไรโคเน่นปกติธรรมดา โดยธรรมชาติ 100% และการพูดน้อยเจ้าระเบียบเสพติดความสำเร็จรักความสมบูรณ์แบบก็อาจจะไม่ต้องเป็นปัญหากับใครอีกแต่ในขณะเดียวกันครับถ้าเขามองย้อนกลับมากับเส้นทาง สายอาชีพของการเป็นนักขับเลยนะฮะผมเชื่อว่าเขาต้องภูมิใจในตัวเองครับกับบทบาท พูดน้อยต่อยหนัก และถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตำนานของการ F1 อย่างแท้จริงครับ ใครชื่นชอบคิมี่ ไรโคเน่นบ้างนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับรู้สึกอย่างไรบ้างกับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราไว้ด้วยนะครับ Main Stand Thailand นะครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram TikTok ครับแล้วก็มีช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ